อจ้ะบ่ว่ากันเด้อจ้ะเนาะเลิกงานแล้วจังสิได้ไปหาเด้อพี่น้องเด้อขอทำงานก่อนเด้อจ้ะมื้อนี้ ทำงานยำขอทำงานต่อ อยากเฮ็ดงานพี่น้อง อยากเฮ็ดงานพี่น้องไปต่อ กะขอโทษขออภัยพี่น้องถ่ายในเด้อจากกะถ่ายเนี่ยเนาะค่ะเนาะ คนทำงานแต่คนทำงานก็จังสี่แหละพี่น้อง อยากเฮ็ดงานพี่น้องเช้าเพราะว่ากลัวฝนจะกลัวฝนก็เลยมาเช้า ก่อนเข้างานก็คุยกับพี่กับน้องก็เนาะค่ะเนาะ เมื่อนี้ก็ ถึงพี่ถึงน้องก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะเดี๋ยวมือลุ้นสิเอาปากกาเขียนไว้ดอกจะไปหาผู้ใดแน่แล้ว คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เด้อค่ะมาบอกมากล่าวพี่น้องให้รับ อยากเฮ็ดงานพี่น้องเช้าเพราะว่ากลัวฝนจะกลัวฝนก็เลยมาเช้า ก่อนเข้างานก็คุยกับพี่กับน้องก็เนาะค่ะเนาะ เมื่อนี้ก็ ก็เลยมานั่งบอกนั่งกล่าวพี่น้องก็สิว่าหายไปใส่น้อคือบ่เห็นมาหาจักเทื่อสิว่าเนาะ บ่แม่นหยังดอกจ้า ก็ อยากเฮ็ดงานพี่น้องน้องเล่นเป็นเวลาเวลาเช้ากับแปดโมงครึ่งก็พอเล่นได้ในช่วงนี้บ่ทันได้นะก็เข้าไปหาพี่น้อง ได้หลายคนเติบอยู่จ้ะแต่ว่าก็บ่ทันไปบ่น้องเล่นเป็นเวลาเวลาเช้ากับแปดโมงครึ่งก็พอเล่นได้ในช่วงนี้บ่ทันได้นะก็เข้าไปหาพี่น้อง ได้หลายคนเติบอยู่จ้ะแต่ว่าก็บ่ทันไปบ่ถึงเพราะว่ากลัวฝนจะกลัวฝนก็เลยมาเช้า ก่อนเข้างานก็คุยกับพี่กับน้องก็เนาะค่ะเนาะ เมื่อนี้ก็ หายไปไสนอสิว่าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีครับ หายไปไสนอสิว่าก็เลยมาบอกมากล่าวพี่บอกกล่าวน้องละจ้าบ่ได้สวัสดีพี่น้องก่อนเข้างานนะจ้าหนุ่ม ก่อนเข้างานนั่ง รอเพื่อนๆยังไม่มาค่ะวันนี้มาช้า ตอนแรงจะเข้าไปดูหนังสั้นหนังยาวให้นะคะ วันนี้หนังวางพี่น้องก็เลยเอามือจับเอา ไปถึง นั่นแหละหาโมงนะจ้าสิได้เข้าไปหาพี่น้องช่วงหาโมงเนาะพี่น้องเนาะ กับพูดแล้วบางทีตีหนึ่งกับตีสองก็ตื่นขึ้นมาเข้าไปหาพี่น้อง <laughs> เอาเพราะว่ากลัวฝนจะกลัวฝนก็เลยมาเช้า ก่อนเข้างานก็คุยกับพี่กับน้องก็เนาะค่ะเนาะ เมื่อนี้ก็ แปดโมงครึ่ง ก็เลยมาคุยกับพี่กับน้องก่อนเนาะค่ะเนาะก่อนที่เข้างาน ก่อนสิเข้างาน ขอคุยกับพี่กับน้องก่อนมาแปดโมงครึ่ง ก็เลยมาคุยกับพี่กับน้องก่อนเนาะค่ะเนาะก่อนที่เข้างาน ก่อนสิเข้างาน ขอคุยกับพี่กับน้องก่อนไปถึง นั่นแหละห้าโมงนะจ้าสิได้เข้าไปหาพี่น้องช่วงห้าโมงเนาะพี่น้องเนาะ ก็พูดแล้วบางทีตีหนึ่งกับตีสองก็ตื่นขึ้นมาเข้าไปหาพี่น้อง <laughs> เอาเพราะว่ากลัวฝนจะกลัวฝนก็เลยมาเช้า ก่อนเข้างานก็คุยกับพี่กับน้องก่อนเนาะค่ะเนาะ เมื่อนี้ก็ ไปถึง นั่นแหละห้าโมงนะจ้าสิได้เข้าไปหาพี่น้องช่วงห้าโมงเนาะพี่น้องเนาะ ก็พูดแล้วบางทีตีหนึ่งกับตีสองก็ตื่นขึ้นมาเข้าไปหาพี่น้อง <laughs> แปดโมงครึ่ง ก็เลยมาคุยกับพี่กับน้องก่อนเนาะค่ะเนาะก่อนที่เข้างาน ก่อนสิเข้างาน ขอคุยกับพี่กับน้องก่อนมาต่อ กะขอโทษขออภัยพี่น้องถ่ายในเด้อจากกระถ่ายเนี่ยเนาะค่ะเนาะ คนทำงานจากคนทำงานก็จังสี่แหละพี่น้อง ตอนเย็นสิได้ไปหาเด้อจ้ะเพราะว่า ทำงานจ้ะสิบ่เล่นโทรศัพท์เด้อจ้ะเขาช่วง จากเช้าไป จากแปดโมงครึ่งไปถึง แปดโมงครึ่งเกียรติเพิ่น เขาก็เลย มาบอกมากล่าวพี่น้องกันช่วงนี้สองอาทิตย์นี้น้อง คุณบุญทันหายไปใส่ดอกจ้าก็ทำงานแต่ว่าพอได้เล่น มัวตัวคือเก่าแล้วพี่รู้ซื่อๆจ้าย่าน อันย่านงอนน้องทันจ้า ก็เลยมานั่งบอกนั่งกล่าวพี่น้องกันสิว่าหายไปใส่น้อคือบ่เห็นมาหาจักเทือสิว่าเนาะ ว่าเป็นหยังดอกจ้า ก็ตอนเช้าตอนแลงสิเขาไปหาด้วยค่ะเพื่อนๆพี่ๆหูเมียขึ้นลางเทียหลับคาโทรศัพท์พี่น้อง หลับคาโทรศัพท์แล้วเขาไปหาพี่หาน้อง ตื่นขึ้นมาก็ไปสวัสดีพี่น้องก่อนเข้างานนะจ้าหนุ่ม ก่อนเข้างานนั่ง รอเพื่อนๆยังไม่มาค่ะวันนี้มาช้าเมื่อวานเขาไปหาพี่น้องได้หน่อยเดี๋ยวก็รับค่าโทรศัพท์คือเก่าพี่น้องเอ้ยถ่าในเด้อจ้ะ เลิกงานก็จังได้เขาไปหาเนาะค่ะเนาะก็ถ่าในเด้อถึงพี่ถึงน้องก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะเดี๋ยวมือลุ้นสิเอาปากกาเขียนไว้ดอกจะไปหาผู้ใดแน่แล้วคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เด้อค่ะมาบอกมากล่าวพี่น้องให้รับก็เลยมานั่งบอกนั่งกล่าวพี่น้องก็สิว่าหายไปใส่น้อคือบ่เห็นมาหาจักเทือสิว่าเนาะ ว่าเป็นหยังดอกจ้า กะ หูเมียขึ้นลางเทียหลับคาโทรศัพท์พี่น้อง หลับคาโทรศัพท์แล้วเขาไปหาพี่หาน้อง ตื่นขึ้นมาก็ไป ตอนแรงจะเข้าไปดูหนังสั้นหนังยาวให้นะคะ บ่มีหม่องวางพี่น้องก็เลยเอามือจับเอา สวัสดีพี่น้องก่อนเข้างานนะจ้าหนุ่ม ก่อนเข้างานนั่ง รอเพื่อนๆยังไม่มาค่ะวันนี้มาเช้าเพราะว่ากลัวฝนจะกลัวฝนก็เลยมาเช้า ก่อนเข้างานก็คุยกับพี่กับน้องก็เนาะค่ะเนาะ เมื่อนี้ก็ ไปถึง นั่นแหละห้าโมงนะจ้าสิได้เข้าไปหาพี่น้องช่วงห้าโมงเนาะพี่น้องเนาะ ก็พูดแล้วบางทีตีหนึ่งกับตีสองก็ตื่นขึ้นมาเข้าไปหาพี่น้อง <laughs> ตอนแรงจะเข้าไปดูหนังสั้นหนังยาวให้นะคะ บ่มีหม่องวางพี่น้องก็เลยเอามือจับเอา ตอนเย็นสิได้ไปหาเด้อจ้ะเพราะว่า ทำงานจ้ะสิบ่เล่นโทรศัพท์เด้อจ้ะเขาช่วง จากเช้าไป ตอนเย็นสิได้ไปหาเด้อจ้ะเพราะว่า ทำงานจ้ะสิบ่เล่นโทรศัพท์เด้อจ้ะเขาช่วง จากเช้าไปแปดโมงครึ่ง ก็เลยมาคุยกับพี่กับน้องก่อนเนาะค่ะเนาะก่อนที่เข้างาน ก่อนสิเข้างาน ขอคุยกับพี่กับน้องก่อนถึงพี่ถึงน้องก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะเดี๋ยวมือลุ้นสิเอาปากกาเขียนไว้ดอกจะไปหาผู้ใดแน่แล้ว คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เด้อค่ะมาบอกมากล่าวพี่น้องให้รับตอนเช้าตอนแลงสิเข้าไปหาเด้อค่ะเพื่อนๆพี่ๆไปถึง นั่นแหละห้าโมงนะจ้ะสิได้เข้าไปหาพี่น้องช่วงห้าโมงเนาะพี่น้องเนาะ ก็พูดแล้วบางทีตีหนึ่งกับตีสองก็ตื่นขึ้นมาเข้าไปหาพี่น้อง <laughs> หูเมียขึ้นลางเทียหลับคาโทรศัพท์พี่น้อง หลับคาโทรศัพท์ได้เข้าไปหาพี่หาน้อง ตื่นขึ้นมาก็ไปเช้าเพราะว่ากลัวฝนจะกลัวฝนก็เลยมาเช้า ก่อนเข้างานก็คุยกับพี่กับน้องก็เนาะค่ะเนาะ เมื่อนี้ก็ ก็เลยมานั่งบอกนั่งกล่าวพี่น้องก็สิว่าหายไปใส่น้อคือบ่เห็นมาหาจักเทื่อสิว่าเนาะ บ่แม่นหยังดอกจ้า ก็ถึงพี่ถึงน้องก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะเดี๋ยวมือลุ้นสิเอาปากกาเขียนไว้ดอกจะไปหาผู้ใดแน่แล้ว คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เด้อค่ะมาบอกมากล่าวพี่น้องให้รับสวัสดีพี่น้องก่อนเข้างานนะจ้าหนุ่ม ก่อนเข้างานนั่ง รอเพื่อนๆยังไม่มาค่ะวันนี้มาเช้าเพราะว่ากลัวฝนจะกลัวฝนก็เลยมาเช้า ก่อนเข้างานก็คุยกับพี่กับน้องก็เนาะค่ะเนาะ เมื่อนี้ก็ หูเมียขึ้นลางเทียหลับคาโทรศัพท์พี่น้อง หลับคาโทรศัพท์ได้เข้าไปหาพี่หาน้อง ตื่นขึ้นมาก็ไป ตอนแรงจะเข้าไปดูหนังสั้นหนังยาวให้นะคะ บ่มีหม่องวางพี่น้องก็เลยเอามือจับเอา ต่อ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องถ่ายในเด้อจากกระถ่ายเนี่ยเนาะค่ะเนาะ คนทำงานจากคนทำงานก็จังสี่แหละพี่น้อง ตอนแรงจะเข้าไปดูหนังสั้นหนังยาวให้นะคะ บ่มีหมองวางพี่น้องก็เลยเอามือจับเอา เออจากบ่ว่ากันได้จ้ะเนาะ เลิกงานแล้วจังสิได้ไปหาเด้อพี่น้องเด้อขอทำงานก่อนเด้อจ้ะมื้อนี้ ทำงานย้ำ ขอทำงานต่อสวัสดีพี่น้องก่อนเข้างานนะจ้าหนุ่ม ก่อนเข้างานนั่ง รอเพื่อนๆยังไม่มาค่ะวันนี้มาช้าไปใส่ดอกจากก็ทำงานแต่ว่าพอได้เล่น มัวตัวคือเก่าแล้วพี่น้องก็เลยมานั่งบอกนั่งกล่าวพี่น้องกันสิว่าหายไปใส่นอคือพอเห็นมาหาจักเทือสิว่าเนาะ ว่าเป็นหยังดอกจ้า กะ อยากเฮ็ดงานพี่น้อง อยากเฮ็ดงานพี่น้องเกียรติเพิ่น เขาก็เลย มาบอกมากล่าวพี่น้องกันช่วงนี้